เทศบาลตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ขอเสนอโครงการฝึกอบรม สร้างเครือข่ายท้องถิ่นดิจิทัล บีบัดดี้บางเสร่ เพื่อขอรับการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลงานดีเด่นด้านที่ 11 การให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ E-Service การให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ E-Service ของเทศบาลตำบลบางเสร่ ครบถ้วนทั้ง 8 ขั้นตอนดังนี้ 1. การสืบค้นข้อมูล 2. การพิสูจน์และยืนยันตัวตน 3. การจัดทำแบบคำขอและยื่นคำขอ 4. การตรวจสอบและติดตามคำขอ 5. การอนุมัติเอกสารหรือหลักฐาน 6. การชำระค่าธรรมเนียมผ่านระบบ 7. การออกใบอนุญาตหรือเอกสารอื่น ๆ และ 8. การจัดส่งใบอนุญาตหรือเอกสารอื่น ๆ ระบบท้องถิ่นดิจิทัลของเทศบาลตำบลบางเสร่ ส่วนของระบบหลักประกอบด้วย 5 ระบบดังนี้ 1. ระบบบริหารจัดการจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service 2. ระบบขออนุญาตก่อสร้าง 3. ระบบออกหนังสือรับรองการแจ้งสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสถานที่สะสมอาหาร 4. ระบบรับชำระค่าธรรมเนียมขยะ ค่าบำบัดน้ำเสีย ค่าประปา และ 5. ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ เทศบาลตำบลบางเสร่เริ่มนำระบบท้องถิ่นดิจิทัลเข้ามาช่วยในการปฏิบัติงาน และให้บริการประชาชนผ่านระบบออนไลน์ เมื่อประมาณต้นปี พ.ศ. 2566 ระบบ OSS หรือ One Stop Service เป็นระบบที่เทศบาลตำบลบางเสร่นำมาใช้เพื่อให้บริการประชาชนผ่านระบบออนไลน์ เป็นเสมือนเครื่องมือที่จะช่วยส่งเสริมการปฏิบัติงาน และช่วยยกระดับคุณภาพการให้บริการแก่ประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ข้อมูลประชากรของเทศบาลตำบลบางเสร่ ณ วันที่ 30 เมษายน 2568 จำนวนประชากรทั้งหมด 11,850 คน แยกเป็นประชากรชาย 5,404 คน ประชากรหญิง 6,446 คน จำนวนครัวเรือนทั้งหมด 3,224 ครัวเรือน จำนวนบ้านและคอนโดที่พักอาศัยที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ จำนวน 6,582 หลังคาเรือน รวมทั้งสิ้น 9,806 หลังคาเรือน ความสำคัญของ e-Service ในงานของเทศบาล 1. มีประสิทธิภาพสูง ช่วยเพิ่มความรวดเร็วในการให้บริการ ลดขั้นตอนที่ซับซ้อน ทำให้การทำงานโปร่งใสตรวจสอบได้ 2. เข้าถึงทุกที่ทุกเวลา ประชาชนสามารถรับบริการได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตและอุปกรณ์สมาร์ทโฟน 3. ลดต้นทุน ประหยัดทรัพยากร ทั้งกระดาษและเวลาเดินทาง ลดภาระค่าใช้จ่ายทั้งประชาชนและภาครัฐ เทศบาลตำบลบางเสร่กับการพัฒนา e-Service ร่วมกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล หรือสพร เริ่มจากวิสัยทัศน์ของเทศบาลตำบลบางเสร่ มุ่งสู่เทศบาลดิจิทัล ที่ให้บริการประชาชนได้ทุกที่ทุกเวลา ประกอบกับกลยุทธ์ของเทศบาลตำบลบางเสร่ ที่ต้องการพัฒนาระบบร้องทุกข์และร้องเรียนออนไลน์เป็นจุดเริ่มต้น ทำให้เกิดการดำเนินโครงการสร้างเครือข่ายท้องถิ่นดิจิทัล B-Buddy บางเสร่ เป้าหมายของโครงการเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว และตลอดเวลา โครงการสร้างเครือข่ายท้องถิ่นดิจิทัล B-Buddy บางเสร่ ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือจากชุมชนในเขตเทศบาลตำบลบางเสร่ทั้ง 8 ชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุข อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน กลุ่มพัฒนาสตรีตำบลบางเสร่ โรงเรียนชุมชนบ้านบางเสร่ โรงเรียนเกล็ดแก้ว โดยคัดเลือกผู้แทนรวมทั้งสิ้น 60 คน มีแนวคิดดังนี้ 1. ชุมชนช่วยเหลือกันสร้างเครือข่ายความร่วมมือในชุมชน สร้างอาสาสมัครในการช่วยเหลือ สร้างความรู้ความเข้าใจ มุ่งแก้ไขปัญหาการเข้าถึงระบบบริการสาธารณะผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ 2. ท้องถิ่นดิจิทัล นำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการบริการประชาชน เพื่อยกระดับการให้บริการ การอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำ ลดขั้นตอน และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน และการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน 3. เชื่อมโยงตลอดเวลา ระบบติดตามและแจ้งเตือนที่ทันสมัย ทำให้ไม่พลาดทุกความคืบหน้า 4. พกพาสะดวก เข้าถึงบริการผ่านมือถือ และอุปกรณ์ทันสมัยได้ทุกที่ ขั้นตอนการใช้งาน B-Buddy บางเสร่ผ่านระบบ OSS 1. เข้าสู่ระบบ สามารถเข้าสู่ระบบ OSS ด้วยการสแกน QR Code หรือเข้าเว็บไซต์เทศบาลตำบลบางเสร่ และคลิกที่ระบบ OSS หรือกดเว็บแอปที่หน้าจอโทรศัพท์ 2. กรอกข้อมูล ระบุประเภทเรื่องร้องเรียน กรอกรายละเอียด และถ้ามีภาพถ่ายสามารถแนบภาพถ่ายได้ 3. ส่งคำร้อง กดส่งคำร้องและรับหมายเลขติดตามเรื่อง พร้อมเลือกช่องทางรับการแจ้งเตือน 4. ติดตามความคืบหน้าของคำร้อง รับแจ้งสถานะผ่าน SMS หรืออีเมล และสามารถตรวจสอบในระบบได้ตลอดเวลา สรุปคำร้องผ่านระบบ OSS ตลอดปีงบประมาณ 2567 คำร้องทั้งหมด 1,834 รายการ ซึ่งเทศบาลตำบลบางเสร่ได้นำข้อมูลมาเป็นข้อมูลเมืองเพื่อการพัฒนาต่อไป ประโยชน์ของระบบ OSS One Stop Service ที่มีต่อประชาชน 1. เกิดความพึงพอใจสูงสุด ประชาชนมีความสุขจากบริการที่สะดวกรวดเร็ว 2. โปร่งใสตรวจสอบได้ ประชาชนสามารถติดตามสถานะเรื่องร้องเรียนได้ด้วยตนเอง จากระบบกดติดตามการแจ้งเตือน SMS หรืออีเมล ระบบจะอัปเดตเมื่อมีความก้าวหน้าของคำร้อง และระบบสรุปรายงานต่อผู้บริหารอัตโนมัติ 3. ประหยัดเวลาไม่ต้องเดินทางมาเทศบาล ประหยัดค่าใช้จ่าย จากผลสำรวจประชาชนจากชุมชนเกล็ดแก้วห้วยลึก ซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ห่างไกลจากสำนักงานเทศบาลตำบลบางเสร่มากที่สุด ประชาชนส่วนใหญ่ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการเดินทาง การเดินทางมายื่นคำร้องที่สำนักงาน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 10-15 นาที และใช้เวลาในการเขียนคำร้องและยื่นคำร้องให้กับเจ้าหน้าที่ประมาณ 15-20 นาที แต่การยื่นคำร้องผ่านระบบ OSS ไม่ต้องเดินทาง เพียงแค่มีอุปกรณ์สมาร์ทโฟน ก็สามารถยื่นคำร้องได้ ใช้เวลาไม่เกิน 2 นาที และสามารถตรวจสอบสถานะเรื่องร้องเรียนได้ตลอดเวลา 4. รับรู้ข้อมูลทันที แจ้งเตือนความคืบหน้าแบบเรียลไทม์ ไม่พลาดทุกการอัปเดต ผลลัพธ์และเสียงสะท้อนจากผู้ใช้งานระบบ OSS เข้าถึงทุกกลุ่มวัย แม้ผู้สูงอายุก็สามารถใช้งานได้ ด้วยระบบที่ออกแบบให้ง่าย และมีเพื่อนบ้านช่วยเหลือ จำนวนผู้ใช้เพิ่มขึ้น คำร้องผ่านระบบออนไลน์เพิ่มขึ้นกว่า 200% ในปีแรก สะท้อนการยอมรับจากประชาชน ความพึงพอใจสูง จากผลการประเมินความพึงพอใจ ประชาชนชื่นชมความสะดวกรวดเร็ว แนวโน้มและทิศทางในอนาคตของท้องถิ่นดิจิทัล ขยายบริการ เพิ่มบริการ e-Service ให้ครอบคลุมงานเทศบาลทุกด้าน บูรณาการเชื่อมโยง เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลภาครัฐอื่น ๆ เพื่อการบริการสมบูรณ์แบบ พัฒนาสู่ AI นำระบบปัญญาประดิษฐ์มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลและให้บริการเชิงรุก บางเสร่เมืองอัจฉริยะ พัฒนาสู่สมาร์ทซิตี้เต็มรูปแบบ บางเสร่อุ่นใจด้วย e-Service